ร้านสุดท้ายนะคะ
ขอบคุณครับเฮีย
ร้านท่อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโทรหาเฮียเดี๋ยวผมโทรหา
ขออนุญาต MG นะคะขออนุญาต MG ฮัลโหลฮัลโหล
ผมจะเอาคอนโซลรถในชุดที่เฮีย
MG มาเร็วฮัลโหล
โอ้ยฮัลโหล MG
อ่ารางวัลใหญ่นะครับอำลับเราเอาไม่ใช่ใช่ผู้ผิด รางวัลใหญ่ของเราวันนี้นะคะหนึ่งแสนบาท
โอ้ปรบมือดิครับ
เออ
เห็นท่อ
จ๋า
เอาละค่ะ ในเมื่อเราด้วยกัน
เออ
โอเค อยากหาค่าตัวไหม
อะไรนะ
อยากหาค่าตัวไหม
ไม่อยากหักค่าตัวกับพี่
เฮียเฮียเฮียครับ
โอ้โหเฮียไปคลี่ซะแล้ว
รางวัลใหญ่เด็กๆครับ เด็กๆ เอาเฮียมาขึ้นเวทีเลยหนึ่งแสนบาทนะคะ
เอา เฮีย
จะมีท่อสองใบ
เฮีย
X Max ขับ N Max
อ่า
อ่าขอโทษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มี
ตัดโค้งมานี่
ล้อ
อ่า
GP Racing นะคะมาใหม่ๆสดๆร้อนๆรอบนี้เป็นรอบเดียวนะคะ
สามหมื่นกว่าบาท อ่า ค่ะ
วันที่ 15 กรกฎาคมเข้ามาอีกนะคะ 200 คู่
โอ้โห
ถ้าจองในงานนะคะ ลดไปเลย 10%
ไปเราไปข้างบนกันดีกว่าจ้ะ
เอา
อ่ามา เดี๋ยวเรามาข้างบนก่อนรางวัลใหญ่แบบนี้
โอเค
ต้องโชว์ให้โลกรู้ มา
เอาละค่ะรางวัลแรกนะคะ
ชื่อไอ้ตุ๊กยังไม่ขึ้นเลย
อ่า
N Max ท่อ N Max เลย
แต่ชื่อเมียไอ้แมวได้อ่ะ
ราคานะคะขายหน้าร้านพี่บอกก่อนว่า 21,500
โอ้โห
ถ้าสมมติว่าทำลูกเราจะมีค่าขอเพิ่มอีก 1,000 บาท
อ่า
รางรางวัลนี้นะ บอกเลย special มาก ๆ
ทำไมคะ
เพราะมันทำแต่มันยาก
โอ้
ไม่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 เอาเรื่องจริงเรื่องจริง
ค่ะ
เรามีมอกนะคะ MOU จาก
นี่ มีมอกด้วย
จะบอกว่าจะ government จะบอกว่าเราได้รับสมมตินะ ถ้าสมมติว่าเราขับไปแล้วโดนตำรวจจับ
ค่ะ
ให้มันสแกนเลย ถ้าโดนจับนะ นี่เลยพี่บอกเลยไปเก็บตังค์กับเฮีย
อ่ะเฮีย โอเคนะ เฮียโอเค
เดี๋ยวเฮียเชิญด้านหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอซ์จะให้ให้น้องเขาจับรางวัล
อ่า มา
ไหนละกล่องชื่อไหนกล่องชื่อ
กล่องช่วยอยู่นี่ค่ะ
อ๋อเฮียขอโทษ
เฮียเฮียขึ้นมาข้างบนได้ไหมคะ เฮียขึ้นมาข้างบน เฮียบอกจะเอาไงกูเนี่ย
ล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อ N Max สีดำเป็นล้อฟอสนะคะ
มา
เป็นล้อฟอส
อ่าล้อ N Max
ล้อฟอส N Max ใช่ไหม
อ่า แจกแจกล้อก่อนใช่ไหมคะ
N Max เอาท่อก่อน
อ๋อ เอาท่อก่อน เอาท่อก่อน มา N Max ก่อนเลยเป็นท่อ มาแล้ว
แดนโอ้ย ตัวหนังสือหักเว้ย
แทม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 ไปไงล่ะ เมื่อกี้อยู่นั่งอ่านกันตั้งนาน
เกียรติ เกียรติศักดิ์
ใครนะ
ค่ะอุ๊ยเอาเอาตกใจ
เออ
คุณเกียรติศักดิ์ขับเอ็นแม็กค่ะ อยู่ไหม
คุณเกศักดิ์นับหนึ่ง
หวาน
คุณเกศักดิ์นับสอง
อยู่
คุณเกศักดิ์นับสาม เค มา
ไหนอ่ะ ไหนอะคนอ่ะไม่มีอ่ะจริง
อ่ะมาเดี๋ยวหนูเก็บให้ เดี๋ยวหนูเก็บให้มา
จริง
จับต่อเลยเฮีย ตีสามหนูก็รอได้วันเนี้ย
โอ้โห อันนี้นะทีแม็กว่ะพี่ ทีแม็ก
อ่าทีแม็กงั้นเอามาให้หนูก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยใส่ลงไปในกล่องใหม่ อยากจะแจกให้ตรงรุ่น
เอ็กแม็กค่ะเอ็กแม็กอุ้ยคนนี้ตัวหนังสือสวยมากเลย
อ่ะ
เอาเอ็นแม็กก่อนเอ็นแม็กก่อน
อ่ะให้หนูให้หนูเพราะว่าใส่เข้าไปในกล่องเดี๋ยว
เอาเอ็นแม็กพี่อันไหนเอ็นแม็ก
จะแจก จะให้สำหรับคนที่ขับ N Max นะคะ ใครขับ N Max ยกมือหน่อย
เอ็นแม็กท่อนะคะไหนผู้หญิงอยู่ไหนผู้หญิง
โอ้โห N Max N Max เหลือเยอะ อ่ะ ตอนนี้ค่ะ
คุณชนิดา
คุณชนิดานับหนึ่งอ่ะ
นับหนึ่ง
ว้าวมา
ไอโอหลับไอโอหลับไอโอหลับ
เอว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 เอ
ไอโอหลับได้โอหลับได้
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอเต้นเพลงหนึ่งขอเต้นเพลงหนึ่ง
คนทั้งคนทั้งคน
ไอโอหลับได้โอ้โหโชคดี
โย
ไปเอ้ย
หายเลย แม่เรายังไม่ได้เลยอ่ะ
เอาละค่ะรับรางวัลไปเลยนะคะรางวัล
มาเลย
โอ้ยโอหลับได้แล้ว
สองพันเอ้ยสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
กรี๊ดเลยมันกรี๊ดเลยเมื่อกี้โอได้อ่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โห 21,500 บาทจ้า
อ๋อไอตอง โอ้
โอเค ขอบคุณนะคะ
ใจใหญ่เลยอ่ะโห
โอเคต่อไปเป็น X Max นะพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ตองนี่ชอบอยู่แล้วด้วยโอ้โห
อ่ะมา อ่ะ เดี๋ยวให้เฮียอยู่เฮียอยู่ตรงกลางก็ได้ เอาเถอะมาหน่อยค่ะ โอเคเถอะมาหน่อย นั่นแหละจะได้เห็นครบ
มันกรี๊ดเลยอ่ะไอโออ่ะมันกรี๊ดเลยเมื่อกี้
นั่นเลยค่ะ อ่า สวย นั่นแหละสวยเยี่ยมเน่ขอบคุณนะคะ
เราได้ล่ารางวัลจากชาชิงโชคแล้วก็
ต่อเป็นในรุ่น X Max ไหนใครขับ X Max ดูหน่อย
X Max ค่ะ
โอ้โห เพียบเลย
เราไม่
จัด
ไหนใครรถเดิมยกมือขึ้น
ลงรุ่นไม่ได้แล้ว
เดิมๆไม่ต้องพูดถึง
มา อ่า
บอกเลย แน่ๆ
มาค่ะ X Max ไหม
อุ๊ย คุณไทย คุณไทย
คุณอะไรนะ คุณไพร
ไพบูลย์คุณไพบูลย์
คุณไพรบูลย์นับหนึ่งค่ะ
อุชาชน
นี่ไอ้ตองดีใจ
คุณไพบูลย์นับสอง
แล้วเอาแล้ว
และสุดท้ายคุณไพบูลย์
จบไปแล้ว ไม่มี
ไอ้
นับสามค่ะมาไม่มีนะคะ
โอเค
ขออนุญาตเก็บเลย เป็นนะคะท่อของนะคะ X Max นี่นะคะ ราคาเท่าไหร่อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะพี่
เท่ากันเลย 21,500 วันนี้แจกกันไปเลยค่ะ
กอไก่
กอไก่ไหนใครชื่อกอไก่ เอาแล้วมีแค่สามคน
คุณ กิติพล
กิตติพลค่ะอยู่ไหนคะ มีไหม
ยกมือก็นึกว่าจะมีปะทุ
คุณกิติพลนับหนึ่ง
นะ
คุณกิติพลนับสอง และสุดท้ายคุณกิติพลนับสามขออนุญาตค่ะ ต่อเลยค่ะ มา X Max นะคะ
คุณธนายุทธ
คุณธนายุทธนับหนึ่ง คุณธนายุทธนับสอง
เก็บเลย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 
และ ไม่อยู่ ไม่อยู่ไอ้ยมา
ธนายุทธ
คุณธนายุทธ
ธนายุทธนามสกุลอะไร
อ้าวหนูเก็บไปแล้วด้วยสิเมื่อกี้ธนายุทธในนี้ไม่ได้เขียนนามสกุลค่ะ
ขอดูลายมือหน่อยได้ไหมโอ้
ในนี้ไม่ได้มีนามสกุลเออสะกดคนละอย่างกันค่ะ สะกดคนละอย่าง อ่า สะกดคนละอย่างนะ อันเนี้ยยอยักษ์สระอุทอทอทหาร แล้วก็ เป็นตัวทอธงสลีกรัน
X Max เขามาด้วยชื่อเล่นแล้วมันเขาไม่มีชื่อจริง
อะ อ่า
คุณโจ้
คุณเจ้าอ้าวมาเล
ปาจีน เพลงมาหน่อย
ย
เพลงมาหน่อย เพลงมาหน่อยทำอะไรดีเจดีเจไปไหน
ดีเจตอนนี้เขาอ๋อ อยู่นู่นค่ะ อยู่นู่นค่ะ นี่ค่ะ คุณโจ้ปาจีน คุณโจ้ปาจีนนะคะ โอเคค่ะ รับไปเลยค่ะท่อจาก X Max สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้า
ฝากฝากท่า GP ไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะครับ
ใช่ จาก GP Racing ค่ะแม่บอกเลยว่าวันนี้เขาแจกแบบหนักขนหนักจัดเต็มให้เลยนะคะสำหรับทุกท่านที่มานะคะ นี่เป็นไงล่ะสองหมื่นกว่าบาทเอาไปเลยวันนี้ฟรีๆ โอเค นั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ต่อไปล้อ X Max นะคะล้อ X Max ล้อ X Max มีหนึ่งคู่นะคะ
เป็นอันนี้เป็นรุ่น X Max อ่า X Max นะสำหรับอันนี้รุ่น X Max
ล้อฟอสนะคะ ราคาเปิดตัวขายสามสามหมื่นเก้าพันบาทนะคะ
อ่า อ่า
ราคาโปรที่เราให้นะคะสามหมื่นหกนะคะ
นี่ วันนี้แจก
จัดโปรโมชั่นนะจองภายในงานลดไปเลยสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ค่ะ แต่วันนี้ค่ะ คนที่ได้ไปคือฟรี นี่สามหมื่นหกพันบาทนะคะ ดูซิว่าจะเป็นใคร มาแล้ว
คุณคุณคุณณัฐพลพุ่มเรืองค่ะ
คุณณัฐพล นับหนึ่งค่ะ คุณณัฐพลนับสองค่ะ
อะเก็บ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 
สุดท้ายคุณณัฐพลนับสามนะ โอเคไม่มี มาแล้วนะคะ อันนี้ใช่ไหมอ๋อ อันนี้จับไปแล้วนะ โอเค
โอ้ยมือสั่นเลยอะมือสั่น
มือสอง
อ่านนักอ่านตัวหนังสือไม่ออกเลยจะบอกให้จริงๆชชาลัดชลัดฉี่ฉี่พัสมีปะคุณชลัดคุณชลัดอยู่ปะ
อ่านไม่ออกเลยนี่ คุณชลัดอยู่ไหมมาเดี๋ยวขอเดี๋ยวช่วยดู
คุณชลัดอยู่ไหม
ขออนุญาตนะคะ ขอช่วยดูมาเดี๋ยวจะได้ประกาศเลย คุณ คุณชรัตค่ะ คุณชรัตทีถิ่นถิ่นรัศมี คุณชรัตถิ่นรัศมีนับหนึ่งคุณชรัตถิ่นรัศมีนับสองและสุดท้ายคุณชรัตถิ่นไหนคะคนนี้ อันแรก โอ้โห โอ้โห ไม่ได้แล้วค่ะพี่คะเพราะเรานับไปแล้วค่ะ
ท่อไปหมดแล้วค่ะพี่ค่ะท่อไปหมดแล้วค่ะ
ใช่เรานับไปแล้วไม่ได้แล้ว นามสกุล
เขาไม่มีนามสกุล
ใช่ คุณเอ่อคุณธนายุไม่มีนามสกุล โอเคค่ะ
เอาละค่ะล้อนะคะล้อฟอสสีดำนะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิง
มาแล้วค่ะ
ธัญรัตน์เจียมใจ
อ้าว
เพลงมาเพลงมา
มาแล้ว มาแล้วอ่ะ คุณธัญรัตน์ใช่ไหมคะ
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
คุณธัญรัตน์เจียมใจนะคะ
อ่ะโอเค
ผู้โชคดีได้รับนะคะ นี่เลยค่ะล้อมูลค่า
ล้อปอ
36,000 บาท โอ้โห